สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ SZSubzeroOmega วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำตารางสูตรคูณ ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel 2010 และ 2007 นะครับ แบบรวดเร็วเลยขั้นแรกคือดับเบิลคลิกที่ไอคอน Microsoft Excel นะครับ ที่เราต้องการแล้วก็ ก่อนที่เราจะมาทำสูตรคูณกันเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหน ก็คืออันนี้นะครับ A B C D E F G พวกนี้นะครับจะเป็นส่วนของคอลัมน์ ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จะเป็นส่วนของ row หรือแถวนะครับ โดยขั้นแรกเลยที่เราจะทำตารางสูตรคูณ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ B คอลัมน์ B แถวที่ 1 นะครับ แล้วก็พิมพ์เลข 2 ลงไป คอลัมน์ C แถวที่ 1 เหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ 3 ลงไป จะเป็นการกำหนดสูตรคูณหรือตัวเป็นแม่คูณนะครับ ก็จะเป็นแม่ 2 กับแม่ 3 เราจะทำยังไงให้ถึงแม่ 25 แบบเร็วๆนะครับ หรือจะถึงแม่ที่เราต้องการแบบเร็วๆ ก็คือเราก็ลากไป นี่ก็จะได้แม่ 4 แม่ 5 แม่ 6 ของผมนี่จะทำถึงแม่ที่ 25 นะครับ แล้วก็ลากไปถึงคอลัมน์ Y ก็จะเท่ากับแม่ที่ 25 โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ขั้นต่อมาให้เราดับเบิลคลิกไปที่คอลัมน์ A แถวที่ 2 เขียนเลข 1 ลงไป แล้วก็คอลัมน์ A แถวที่ 3 เขียนเลข 2 ลงไป จะเป็นการกำหนดตัวคูณนะครับ เช่นเดิมเลย ให้เราคลิกค้างไว้ที่เลข 1 ไปยังเลข 2 เพื่อจะเป็นการทำไฮไลท์นะครับ แล้วเราก็ไปที่มุมล่างขวา มันก็จะขึ้นบวกอย่างนี้ครับ ให้เราลากจนถึงแม่ หรือตัวคูณ 12 นะครับ ไม่ใช่แม่ ก็คือ จะไปถึง 13 ก็จะได้ตัวคูณที่ 12 นะครับ โอเค ตรงนี้เข้าใจนะครับ ขั้นต่อมาก็คือดับเบิลคลิกไปที่คอลัมน์ B แถวที่ 2 ให้เราเขียนเครื่องหมายเท่ากับลงไป ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ ให้เราคลิกไปที่คอลัมน์ B แถวที่ 1 หรือเลข 2 นะครับ จะเป็นการกำหนดแม่คูณว่าเราจะเอาตัวนี้ไปคูณกับตัวไหนนะครับ เราก็ต้องขั้นแรกเลยคือเราต้อง mark ก่อนเลย mark หน้า 1 มันจะเป็นการกำหนดว่าเนี่ยเราจะให้คูณอยู่แค่ ตรงเนี้ยมันจะได้ไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็เขียนแล้วพิมพ์เครื่องหมายดอกจัน ก็คือจะแทนด้วยเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือคูณนะครับ โดยกดไปที่ต่อมาเราก็กดไปที่นี่เลย คอลัมน์ A แถวที่ 2 ก็ mark หน้า A โอเค แค่นี้เราก็จะได้2นะครับ ดูสูตรไว้ อันนี้คือสูตรในการทำนะครับ ก็ โอเค ได้อย่างนี้แล้ว นะครับ โอเค เมื่อกี้หน้าตาเหมือนเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ให้ไปที่ล่างขวา เนี่ยครับ มันจะขึ้นรูปบวกเช่นกัน ให้เราลากไปยัง แม่ที่ 25 เนี่ยครับ คอลัมน์ y โอเค เราได้อย่างนี้แล้ว โอเค ตอนนี้ คำตอบเราก็จะได้เหมือนกัน 2 1 2 แล้ว 3 4 5 ก็จะเหมือนคอลัมน์บนเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ลากลงมา ก็จะเป็นการทำ สูตรคูณแม่2 แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ได้สูตรคูณแม่2แล้ว ดูวิธีการคูณนะครับ ก็จะเอา2ไปคูณ1ก็จะได้2 2ไปคูณ2ก็จะได้4โอเค ตรงนี้เป็นอันเข้าใจนะครับ อันนี้ต้องดูไว้นะครับ อันนี้ก็คือสูตร ของการทำ มันก็ทำเหมือนแม่2ครับ ก็แค่ลากลงมา ลากลงมา ลากลงมานะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 นี่ครับ เราก็จะได้แม่5ก็ทำแม่6แม่7แม่8แม่9แม่10 11 12จะเสียเวลานิดหน่อยตรงนี้ครับ ความจริงมันไม่ยากเลย ก็แล้วรวดเร็วด้วย เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ ข้างหน้าทีละอันทีละอัน มาร์คทีละอัน อย่างนี้จะทำให้รวดเร็วนะครับ นี่ ทำนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจ เอ๊ะ ว่ามันจะถูกจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ลองเอา เครื่องคิดเลขมาคูณกันก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร นี่ เรากำหนดไว้ที่แม่ที่ 25 ใช่ไหมครับ ก็ ทำเป็นแม่ 25 เลย นี่สุดท้ายจะได้ 300 โอเค แค่นี้ก็จะเป็นการทำ สูตรคูณแม่ 2 ถึง 25 ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel แล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ ได้รับชมคลิปนี้ด้วย แล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ